เพื่อนผมก็ มันก็ไปกับเมียมันแหละ ให้เมียมันเป็นคนปลด
อืม
อุดรอยรั่วเหรอพี่
อืม อ้าวซ่อม นี่ปาดซ่อม
จะอยู่ไหม
อยู่อย่างเงี้ย
นี่ก็ฉีกออกข้างแบบเนี้ย
ฮะ ได้หมด เอากรรไกรหรือคัตเตอร์ได้ปาด เนี่ยลนให้ร้อนแล้วก็ปาดให้ลึกถึงข้างในอ่ะ แล้วก็ลนข้างนอกนิดนึงเก็บงานนิดนึง
แล้วก็เป็นเก็บ แค่เนี้ย
ใช่ รอให้มันแห้ง
แล้วก็
รอให้มันเย็น ถ้าอยากให้มันเย็นไวๆแล้วก็เนี่ยเกี่ยว
จุ่มน้ำ
เกี่ยวจุ่มน้ำแค่นั้นแหละ เกี่ยวเงี้ยมันจะได้เย็นไวๆจะได้เซ็ตตัวไวๆ แช่น้ำไว้ แป๊บหนึ่ง ถ้ารุ่นเก่ามันซ่อมอย่างนี้ไม่ได้มันยากาวหยอดอย่างเดียวอะ ไอ้นี่มันยังซ่อมง่าย
แต่รุ่นเก่าตีตะกี้พูดถึงมันไปไกลดีนะ
ไม่อันเนี้ยถ้าเหลาท้องออกมันไปไกลกว่าไป
ผมไม่มีกรรไกรเหลาซะด้วยดิพี่
นี่ไงกรรไกรมี
โชว์ดิพี่ <laughs> ต้องเหลาใช่ไหม
ใช่ต้องเหลา
แม่ง
เพราะว่าเราใช้สปูนเบาถ้าใช้สปูนธรรมดาไม่ต้องเหลา
ผมนึกว่าเป็นเพราะรอกผมแม่ง ซื้อผิดอีกแล้วอันนี้ที่ สปูน4ต้องเอานี้ออกมาเนี่ยโหเละแล้วว่ะอันเนี้ย
ไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออก
อันดับแรกต้องมีกรรไกรติดด้วย
ใช่
มึงไม่ต้องก็เหลามาจากบ้านเลย
ใช่ เหลาออกหน่อยนึง ลดน้ำหนักหน่อย น้ำหนักมันเยอะเกินก็สกิปไม่ค่อยไป ของเรามันสปูนเบามันลื่นอยู่แล้วไง ไปเจอเหยื่อหนักหนักเกินเราก็ต้องไปปรับหน่วงเพิ่มมันจะไม่ไหลไป
ใช่ป่ะ16เลยนะพี่อันเนี้ย ใช่ไหมที่พี่บอกวัดเมื่อกี้ ผมดันเมื่อวานผมดันแค่10
ไม่ถ้าเดี๋ยว พอเหลาออกแล้วลองตีดูถ้ามันยังไปถ้ายังลดได้ก็ลดไปอีก
หรอ
ลดค่อยๆลดไปลองตีดู สวย
สวยก็ไม่กิน
ซ้ำซ้ำซ้ำอีกทีอีกที <laughs> สวย นี่ไม่ธรรมดา <laughs> ถ้าเป็นไฟฟ้าไม่ได้พอต้องถ่ายกล้องปุ๊บแม่งตีถลดโถทิ่มไปไหนไม่รู้ไอ้นี่เขินกล้อง <laughs> ถ้ามันตีเองอะตีได้แต่พอบอกเฮ้ยตีสวยๆจะถ่ายเรียบร้อยนู่นยอดไม้นู่น
ของผมต้องแอบถ่าย
<laughs> ต้องแอบถ่ายอย่างเงี้ยได้ แต่บอกเฮ้ยตีดีๆนะจะถ่ายไม่ได้เรื่องอะ
ใช่ไหมพี่เมื่อวานพี่ก็มานี่
ใช่ โอ้ย
ผมว่าพี่ต้องหาคัตเตอร์อีกอันไม่ใช่หาใบเลื่อยได้ไหม ใบเลื่อยไม่ดีกว่าเหรอพี่
ฮะ
ใบเลื่อยไม่ดีกว่าเหรอ
นี่แหละเราก็ใช้กรรไกรอยู่แล้ว
ดูสิมันเป็นยังไง แค่นี้
แต่นี้แหละ มันก็เดี๋ยว ลงปากอีกที ร้อนให้ร้อน ลนไฟไกลให้ร้อน
แหวก
แล้วก็บีบ
แล้วก็รอมันเย็น
แค่นี้ใช่ แล้วก็ตกแต่งลนตกแต่งข้างนอกนิดนึง
ให้มันละลาย
ให้ผิวมันเรียบนิดนึง
ต้องซื้อไฟแช็กของตัวเองอีกด้วยหนึ่งอัน
ต้องหาไฟแช็กแรงๆด้วย
ไม่เคยเลย
ทีนี้ก็ เอา ถ้าจะให้เย็นไวก็เอาเบ็ดเกี่ยวจุ่มน้ำ จะได้เย็นไวหน่อย
ยืม
เอาเบ็ดเกี่ยวจุ่มน้ำ
เดี๋ยวก่อน ไว้อย่างนี้ก่อน
จะได้เย็นไวหน่อย
ยืมมันไกลหน่อยพี่ <laughs> ผมจะเล็มเองผมจะเล็มทางไหน
เล็มใช่ไหม <laughs> ใต้ท้องไง
นี่
ใช่ นั่นแหละประมาณนั้น
ท้องนี้ตรงนี้เล็มไหมไม่ต้อง
หน่อยนึงให้มันอย่าให้มันเป็นเหลี่ยมให้มันมนอ่ะ ดูให้มันมนมน ดูให้มันมนมนอย่าให้เป็นเหลี่ยมอ่ะ นั่นแหละ แค่ แจม
ทีนี้ ขอบคุณ